สวัสดีวันเสาร์ที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 นะครับ วันนี้ <coughs> เหมือนเดิมนะครับ <coughs> อยู่กับผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับ จะพาพี่น้อง FC นะครับ มาเปิดราคาวัวนะครับ วันนี้เราจะมาดูวัวที่ยังไม่ได้ปิดการขายนะครับ มี 3 ชุดนะครับ 3 รุ่น 3 ราคานะครับ มีทั้งแม่ลูกตัวเปล่านะครับ แล้วก็เป็นวัวยกฝูง ยกซุมก็มีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูชุดแรกกันก่อนเลยนะครับ พี่น้องนี่ฝนตกหญ้าเริ่มดีแล้วพี่น้องเอ้ยเอาวัวไปเลี้ยงไปปล่อย แปลงหญ้านะครับ ปล่อยป่า กันได้เลยนะครับ <coughs> ชุดนี้นะครับมีทั้งหมด 14 ตัวนะครับ มีพ่อคุมฝูง 1 ตัว แล้วก็จะมีตัวหางขาด 1 ตัวตัวนี้ไม่เอาก็ได้นะครับ ตัวนี้แต่เราจะลองยกไว้ก่อนนะครับ ไม่เอาก็ให้ลูกค้าตัดออกไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาว่ากันนะครับ นี่มีพ่อคุมฝูงนะครับ ชุดนี้1ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นคู่แม่ลูก3คู่นี่ลูกเขาอ้วนๆสมบูรณ์ดีจังเลยนะครับว่าชุดนี้เนี่ยกินเก่งนะครับ เลี้ยงก็ง่ายด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดหาจะไปตั้งฝูงนะครับ เอาชุดนี้ไปเลย นี่นะครับ ส่วนนางแบบนี้ก็จะติดท้องแล้วนะเนี่ยแบบนี้เนี่ยครับนี่ติดท้องแล้วนะครับ นี่นะครับ แต่ตัวนี้ยังนะครับตัวนี้ติดท้องแล้ว1นะครับ2นี่นะครับ3ตัวนี้สมบูรณ์ดีเหลือเกินนะครับว่าชุดนี้4ตัวแดงนะครับนี่4นะครับ นี่ครับแล้วก็5น่าจะเป็นไอตัวเทาหรือไงเนี่ยที่ติดท้องนะอันนี้จะเป็นคู่แม่ลูกกันเนี่ย นี่ครับสดสมบูรณ์นะครับชุดนี้14ตัวพี่น้องเอ้ยน่าเลี้ยงมากนะครับราคา 95,000 ได้ตั้งฝูงเลยพี่น้อง นี่ครับ สดสมบูรณ์ทุกคู่นะครับผมยังชอบเลยนะครับสมบูรณ์กินเก่งนะครับเลี้ยงง่ายเนี่ย นี่ครับตัวนี้ลูกตัวนี้นี่ แม่ลูก3คู่นะครับแล้วก็จะเป็นวัวท้องนะ5ตัวพี่น้องนี่ดูเอานะครับ ไป นี่ก็จะติดท้องนะครับเป็นวัวซุมเดียวกันเลย เพิ่งเอามาเมื่อวันก่อนนะครับเพิ่ง มาลงที่ฟาร์มนะครับนี่ ดูนะครับดูเอานะครับ หรือว่าจะเอาไปเป็นสายเนื้อก็ได้นะลูกค้านี่นะครับ 95,000 นะลูกค้าตกตัวละไม่ถึง 7,000 นะ 6,000 กว่าบาทเอง14 ตัวนะนี่พ่อขุมฝูง1ตัวนะครับ1นะครับ2นะครับ3นี่4ตัวหางขาดนะครับ5ตัวนี้6นะครับ7นะครับ8 9 10นะครับ11ตัวแดงติดท้องนะครับ12 13 14นี่ สวยนะครับชุดนี้สวย นี่นะครับไป นี่พ่อคุมฝูงเอาไปตั้งฝูงพี่น้องเอ้ย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์โทรก็091นะครับ8600697นะครับนายฮ้อย เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะมาชมฟาร์มหรือว่ามาเที่ยวฟาร์มมาดูตัวจริงก็มาได้เลยนะครับตั้ง GPS มาที่หน้าโรงพยาบาลกงไกรลาศเลยนะลูกค้า จับ GPS มาเลย นะครับเดี๋ยวผมจะออกไปรับนี่ สวยนะครับ ตัวนี้ถ้าไม่เอาก็ตัดออกก็ได้นะครับนี่ตัวหางขาดนะครับ คุยกันได้นะครับราคา แต่ตอนนี้เราก็ยังลองยกไว้ก่อนนะ สวยสดสมบูรณ์ทุกตัวนะครับ น่าเลี้ยงมากนะครับวัวชุดนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่ออีกหนึ่งชุดนะครับ เรามาดู ชุดนี้กันอีกหนึ่งชุดนะครับชุดนี้เป็นชุดคู่แม่ลูกนะครับนี่ เป็นทั้งลูกผสมแล้วก็เป็นไทยพื้นเมืองนะครับชุดนี้ แบบนี้ไทยพื้นเมืองเราร้องกันแม่ละ 9,000 บาทนะครับเป็นลูกเพศเมียนะครับนี่ ตัวนี้ลูกตัวนี้น่าจะลูกแรกนะเนี่ยแต่ตัวนี้ก็ไม่ต่ำ4ตัวแล้วนะลูกค้าเนี่ย1นะครับนี่2นะครับ ตัวนี้มันมี3โคมนะลูกค้ามี4โคมนะครับเดี๋ยวมันจะอยู่อีกคอกหนึ่งอีก1โคมครับเดี๋ยวเราจะไปดูกัน3นี่อันนี้ลูกเพศเมียนะครับแม่จะออกหน้าจุดๆนิดนึงนี่นะครับ ดูหน้าแม่เขาลูกเพศเมียลูกแรกเหมือนกันนะครับเนี่ย น่าจะออกขาวๆนะครับ สวยนะครับให้ลูกสวยดีนะครับนี่ ลูกก็เป็น ลูกผสมมาแล้วนะครับนี่ผ่านมาแล้วนะครับผ่านลูกผสมมาแล้วนี่นะครับพัฒนาสายพันธุ์มาแล้วเนี่ย นี่นะครับลูกเขา แม่ละ 9,000 บาทนะครับมี4คู่เป็นลูกเพศเมียทั้งหมดนะครับนี่ถ้าชอบก็โทรมาได้เลยนะครับลูกค้า ไปเดี๋ยวผมจะสวมสะพายไปให้นะแล้วก็ฉีดยาพยาธิพร้อมเลยนะลูกค้านี่ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ลูกตัวนู้น นี่นะครับแล้วก็จะมาเป็นลูกผสมเป็นไทยใหญ่นะลูกเพศผู้นะครับนี่ ตัวนี้ลูกแรกเนี่ยครับนี่ จะมอมสักนิดนึงนะครับใส่รถมาเมื่อวานนะครับเพราะว่า เขานอนมาเนี่ยมันมาหลายตัวนะลูกค้า นี่นะครับ นี่นะครับลูกเขาอย่างนี้ไป นี่ครับ ดูนะครับ ไล่ให้ดูนะครับไม่มีตำหนินะลูกค้านี่ดูเอานะ นี่นะครับ ส่วน2โคมนี้จะร้องโคมละ 14,000นะครับนี่ 14,000 บาทนะลูกค้าเอาเบาเบาลูกเบา นี่นะครับ ชอบก็โทรมาได้เลยนะครับลูกแรกนะครับทั้งคู่เลยเนี่ย เอาไปตั้งฝูงพัฒนาสายพันธุ์นะครับชุดนี้ นี่นะครับ ราคาวัวก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นะลูกค้าซื้อ มีที่มีทางมีทุนก็ซื้อเก็บได้ซื้อเก็บเลยนะช่วงนี้นะลูกค้าซื้อเลยนะครับ ถ้าพร้อมนะครับ ไป นี่ครับ แบบนี้ก็ลูกปีละตัวนะลูกค้าเพราะว่า แม่เขาหูสั้นนะนี่ไม่ใช่เป็นวัวหูยาวนะครับเป็นไทยใหญ่ ไทยใหญ่นะครับบ้านเรานะครับนี่ นะครับ ตัวนี้จะออกสีจะบดๆนะลูกค้าหูดำนะครับหูขอบดำเนี่ย ให้ลูกก็สวยนะครับนี่อันนี้เป็นลูกเพศผู้ทั้งคู่เลยเนี่ยรุ่นเดียวกันด้วยเนี่ย นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเป็นวัวเล็กนะลูกค้า ตัวละ 4,000 กว่าบาทไม่ถึง 5,000 4,800 ขาด 5,000 เสีย 200 นะครับ 4,800 นะลูกค้ามี 10 ตัวชุดนี้นะครับ นี่เอาไปพัฒนาสายพันธุ์หรือว่าเอาไปเลี้ยง นะครับเอาไป ต่อยอดก็ได้นะ ลูกค้านี่นะครับ ชุดนี้มีทั้งหมด10ตัวนะครับตัวหูยาวไม่ใช่ตัวขาวนะไม่ใช่ตัวขาวนี่ ตัวนี้ 6,000 บาทนี่ตัวขาวเนี่ย ลูกผสมนะครับ เอาไปปล่อยทิ้งยาวๆนะครับอนาคตไกลนะแบบนี้เนี่ยนี่ลูกผสมนะครับตัวนี้ ส่วนที่เหลือตัวละ 4,800 เอาไล่ดูกันเลย นี่นะครับ นี่2 3 4นะ5 6 7 8 9 10ตัวนี้นี่ แดงแดงทั้งนั้นแดงหลายตัวนะครับส่วนคู่แม่ลูกก็อยู่ในชุด 9,000 นะครับเป็นลูกเพศเมียวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว นี่นะครับ ดูเอานะครับลูกค้า ชอบตัวไหนก็ทักมาได้เลยโทรมาได้เลยนะครับ หรือว่าจะมาเที่ยวฟาร์มทางเราก็ยินดีต้อนรับนะครับ2อฟาร์ม นี่ มาเลือกมาชมกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดเป็นวัวสาวนะครับติดท้องกันนะครับ ต่ำหมื่นนะครับราคาต่ำหมื่นนะครับแล้วก็เป็นวัวลูกผสมก็มีนะครับเป็นชาวเล่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรามาดูต่อกันอีกหนึ่งชุดนะครับชุดนี้มีทั้งหมด11ตัวนะครับเป็น ชุดชาวเล่นะครับนี่ชาวเล่ก็มีนะครับแล้วก็เป็นไทยพื้นเมืองก็มีนะครับแต่เราจะขาย ยกไปในราคาเดียวกันนะชุดนี้ หรือว่าจะคัดจะแยกเอาก็ได้นะครับ แต่ชุดนี้ผมจะลอง ยกก่อนนะครับตัวละ 8,000 บาทนะครับลูกค้า นี่นะครับ ดูเอานะลูกค้า ตัวนี้ภาคลูกนะเนี่ยตัวนี้ภาคลูกนะครับตัวนี้ไม่เอาก็ได้นะครับตัวนี้นี่ถอดตัวนี้ออกก็ได้ตัวดำนะลูกค้า นี่ ถอดออกก็ได้นะครับ ตัวละ 8,000 บาทนะลูกค้าโทรมาได้เลยนะครับชุดนี้นี่ไป ติดท้องแล้ว4นะครับ1นี่2นะครับ 3ตัวโน้นที่ติดท้องนะนี่3ตัวนี้4ไอตัวหัวโล้นนะลูกค้าที่ติดท้องนะครับติดท้อง4ตัวนะลูกค้านี่ตัวนี้ตัวหนึ่งนี่ตัวที่ไม้ผมชี้นะครับแล้วก็ ใกล้ผสมก็7ตัวนะครับ6ตัวตัวดำไม่ใช่นะครับ แบบนี้นะครับนี่แบบนี้ใกล้ผสมแล้วเนี่ยเป็นชาเล่นะครับนี่ สวยนะครับชาเล่ชุดนี้นี่ ดูกันชัดๆนะครับนี่ฝูงเขามี3ตัวนะครับนี่นะครับ ถ้าจะเอาชาวเล่ก็ได้นะครับตัวละ 15,000 นะ3ตัวลูกค้า นี่นะครับตัวนี้โตกว่าเพื่อนนะเนี่ยตัวนี้ เมื่อก่อนโน้นราคาลูกค้าเอ้ยนี่ตัวนี้นะครับโตกว่าเพื่อน ถ้าจะเอาชุดเขาก็ได้ตัวละ 15,000 นะแต่ถ้ายก11ตัวก็ตัวละ 8,000 นะลูกค้า นี่นะครับติดท้องแล้วนี่ แบบนี้ยังใกล้ผสมนะครับแบบนี้ติดแล้วนะครับนี่ นมลงแล้วครับตัวนู้น นี่นะครับ เอาดูกันชัดๆลูกค้าเอ้ย นานๆจะได้ลงนะครับเพราะช่วงนี้วัวไม่ค่อยมีนะครับลูกค้า วัวไม่ค่อยเข้าที่ฟาร์มนะครับ แต่ผมก็จะพยายามคัดหามาให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดถูกใจแล้วก็กดติดตามด้วยนะลูกค้านี่นะครับ ดูกันชัดๆสวยนะครับชาวเล่น่าเลี้ยงมากนะครับ ขอตรงมากนะครับนี่ สีก็ใช้ได้นะครับสูงยาวดีนะครับ นี่นะครับนี่ เอาไปพัฒนาสายพันธุ์ได้เลยนะสำหรับท่านใดชอบเล่นะครับ นี่นะครับ3ตัวสวยครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวคลิปปิดท้ายรายการเราไปดูเป็นเหล่า วัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับเป็นวัวชนลูกค้าเนี่ยผมซื้อมานะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะแบ่งปันก็โทรมาได้เลยนะครับ ผมจะแบ่งให้นะครับมี2ตัวนะครับแล้วก็ ลูกวัวตัวหนึ่งนี่ชุดนี้นะครับเป็น สายวัวชนพัฒนานะครับ ดูนะครับลูกค้า นี่นะครับนี่ ตัวนี้จะเป็นลูกเขาเนี่ย ตัวนี้นะครับ ตัวเล็กก่อนเลยตัวเล็กผมจะแบ่งไปนะครับ 5,500 นี่ขายแม่ไปแล้วนี่เขาโผล่แล้วใช่ไหมเป็นเพศเมียนะครับตัวนี้ นี่ นะครับแล้วก็จะแบ่งแม่ตัว นี้นะครับนี่แล้วก็ไอตัวคำเนี่ย ตัวสีคำเนี่ยโหนดนี่นะครับ ท้องใกล้คลอดแล้วเนี่ยลูกค้านี่ท้องป่องเลยเนี่ย พ่อเขาดีนะครับวัวสายนี้นะครับเป็น วัวที่มีสายพันธุ์ดีนะครับนี่ เชื้อดีนะครับนี่ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะแบ่งไปเนี่ยติดท้องแล้วด้วยนะครับ จะเอาไว้ตัวผู้นะครับ2ตัวแล้วก็ตัวดำนะครับ ที่ผมจะเอาไว้นะครับ เราจะเปิดกันที่ตัวละ 12,000นะครับ แม่วัวชนนะครับ นี่ ตัวละ 12,000นะครับนี่ ก็ขายราคาเนื้อนะลูกค้าแบกเนื้อไม่เท่าไหร่นะเนี่ยตัวนี้ นี่นะครับ เป็นวัวสาวท้องแรกเนี่ยนะครับพ่อเขาดีด้วยนะครับวัวเหล่านี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ นี่นะครับที่ผมจะ เปิดแบ่งนะครับนี่นะครับ โทรมาได้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงวัวชน นะครับโทรมาได้เลยผมจะแบ่งให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ทีมงาน พ่ออำนวย2ออฟาร์มด้วยนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ